สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ เมื่อนี้มีโอกาสสิได้พาพี่น้องไปทำบุญครับ แต่ว่านี่แต่ FC อีหลาทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวสิไปถามเราเบิ่งครับ เอาป้าว่างได้ก่อน เอาบอกมาแบบนี้
เว้าติ
เออ
โอ้ย ป้าก็ติดตามอุ๋งอิ๋งแต่สมัยอัน ตั้งแต่ไปออดิชั่นอยู่นำอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีแรกเลย แล้วกับแม่กับพ่อแม่นบ่
เออ
ไปยายก็เบิ่งตั้งแต่พุ่นละมา ติดตามตลอด เข้ากรุงเทพฯ จังซี่คนก็ว่าไปแม่ไปแม่ แต่ว่าบ่กล้าไป บ่มีผู้พาไป
มีคนพาไป
บ่มีคนพาไปเบิ่งแหม
แต่ก็อยากไป
แต่ว่าก็อยากไป ก็อยากไปเห็นอยู่ อยากไปอันจับน้อยๆ นี่แหม
เออ
เขาว่ามีโชคมีลาภเนาะ คันจับนี่
นั่นแหละ
เออ อันผู้ลางคนไปขายที่ขายทางเขาก็สิว่า บนเนอะอุ๋งอิ๋ง เขาก็สิคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง
แม่บัดนี้หัวจักหอยคาถาบัดนี้
เพียง
จะจำได้ว่าเจ้า
ว้าย พรไสนี่เขาก็เบิ่งแต่มื้อที่แรกเขาว่า เอ้า อันนี้คือว่า คือจังมาคือว่าพรแท้บัดนี้
เออ
เขาก็กดไลค์ให้เลยแต่พุ่นมา ว่าแต่เห็นกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ ลางเทื่อก็แชร์ให้แม่ใหญ่สุบันนี่หยังไป
ว่า
แชร์ให้เบิดได้ พ่อใหญ่เอฟผู้นี่แชร์ให้
เออ แล้วก็เฮ็ดเป็นมา
ว้าย คันมาอันปั๊มน้ำมันแถวอันปั๊มน้ำมันอันนวนครนี่ เขาบอกว่าเขาบอกคิดว่า เขาอีเหน่งว่าไปแม่ยาย ไปส่งพาเราไปเนี่ย แต่ว่าก็บ่กล้าไป
แต่ก็บ่กล้าไป เป็นหยังคือบ่กล้าไปหั่น
บ่กล้าไปเพราะว่ามันไปผู้เดียว ผู้เดียวเจ้าของนี่
เออ
ก็ได้บ่กล้า ก็ได้ว่า เออ เฮ้ย แถวนั้นก็เบิด งวดหนึ่งบักคิดก็บักวัดไป
เออ
เมาเหล้าไปแม่นบ่ บักคิดนี่ กางเกงนี่ฮะวัดมาถอดออกนั่นตั้งข้อว่าขี้ตม ช่วงฝนตกคักๆ นี่นะ
อ๋อ ไปลุยขี้ตม
เออ ลุยขี้ตมแบบสนามน่ะมันหนาฝน
เออ แม่นแม่น
เออ ไปแบบ โอ้ย ติดตามเนี่ย
เอ้า จากเบิดเด้นี่
เอาทุกขั้นตอน คันมาบ้านนี่จังบ่ได้เบิ่ง
เออ
บัดที่นี่อันช่วงนั้นแม่นบ่ บัดที่นี่อันยายหน่อยก็พ่อเอกมันนี่ล่ะก็ได้ไปอันแบบว่า ไปส่งโต
เว้าความเก่าความหลังเนี่ยนี่ พี่น้องครับ
ความเก่าเริ่มแต่แรกเลย
เราติดตามมาตั้งแต่ที่แรกๆ นะ โอ้ย สุดยอดป้าข่อย
ที่แรกเลยว่ะ โอ้ย เอาคัก บัดที่นี่อันหนุ่มโจสิเมือบ้านแม่นบ่ เมือบ้านอุ๋งอิ๋งเลยล่ะ
เออ
ไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาที่แรก ที่แรกแม่นบ่ ก็สิไปรับขวัญเขาเจ้าสู่ขวัญสู่หยังนั่นก็ติดตามไปได้ล่ะ
ปาด ข้อมูลเป๊ะเลยบัดนี้
โอ้ย บัดนี้ไปละแม่นบ่
บ่ต้องบันทึกหยังเลย
หนุ่มโจนั่นก็สิไปเลาะเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา
จำได้
โอ้ย ก็
จำได้ก็คนไปสู่มื้อต้นนี่
เบิ่งคู่เอา
โอ้ คักอีหลีว่ะ
มือบ่เบิ่งนี่
ผู้ยังก็
มือบ่เบิ่งนี่
ยังบ่จำบ่ได้เลย
โอ้ย ให้ว่าอีอันทับทิมก็แอร์พอร์ต ยายก็ดูแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋ง ยายก็ชอบแต่อุ๋งอิ๋ง หาลางเทื่อเขาก็จะเปิดขึ้นจอใหญ่ๆ ให้เบิ่ง
เออ
ก็เบิ่ง โอ้ย เห็นหมดทุกขั้นตอนน่ะ ไปแหย่ไข่มดแดง ไปก่นกะปูอยู่นำท่งไฮ่ เฮือนทุก หมู่เจ้าไปนอนอยู่บ้านหลังอันนั้น ไปหาปลาก็เห็น
บ่
เออ
ป้า
เออ ไปหาปูหาปลานั่นก็ยังเห็นก็ โอ้ย ติดตามแบบ ถามมาโลดหม่องใดจังไหน
เออ
มื้องานมื้อบุญ บุญกระทอกกฐินบางหันก็ฝนตกบ่เหรอ
แสดงว่าไปนี่บ่รอดสายตาเลย
ว้าย บ่ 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 เห็นเบิดแอดแดดเบิ่ง คันอยู่พุ่นคือเบิ่งแบบเต็มที่เลย ทุกอันนั้นเบิด เบิด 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 เบิ่ง อันหมอนอิงหมอนเอิงหมู่นี่ก็เห็นเบิด แม่หน่อย แม่หน่อยป่วยไข้หมู่นี่ก็เห็นหมด
ป้า
เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลจังซี่แหม อุ้ยคัก
อ๋อครับ
เอาซ้ำนี่ซื้อกันจังเอาใหม่
อ๋อ โอเค โอเค ไปออกหน้าเลย
เออ โอ้ย อย่าเว้าอัน เอาแต่เริ่มให้ตัวถามเขาก็ได้ว่าสิคลิปไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปต่อ
พ่อใหญ่การไซนี่แม่นบ่มื้อหนึ่ง พ่อใหญ่การไซค่ะ
โอ้ย มีอีกคัน
พ่อใหญ่การไซว่า พ่อพรไซอยู่ไสเนาะ เพิ่นสิให้เขียนอีหยังอะนะ
เออ
เพิ่นก็ถาม
เดี๋ยวตามไปครับ
ถามหาพ่อพรไซอันตื่นแล้วบ่ เฮ็ดบัญชีอีหยังให้อะนะ บัดทีนี้เว้าไปเว้ามา พ่อพรไซนี่บ่ตอบรับเลย
เออ
บ่ตอบรับพ่อกัน มันไปไสเนาะ เพิ่นสิว่าแม่นบ่
เออ
บ้านพ่อใหญ่การไซนี่ก็ไปคือกัน
เออ ก็เจ้าไป เดี๋ยวนำคนเข้าไป ประกอบเว้ายังบ่จบอยู่ สิพาพี่น้องไปทำบุญครับ
เอาแต่ไสมา โอ้ย ก็เริ่มเอาถามเป็นขั้นเป็นขั้น
พ่อ เอฟซีตัวจริง
เออ
ตลอดเลย
เอาอีก 3 นาที เอาเว้าให้จบ เอา
อ๋อ 3 นาทีเต็ม
เออ
ก็ 8 นาทีหรือ 10 นาที
8 นาทีนี่แหละ
เออ โอ้ย
เว้าบ่จบดอก เว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
มานำอันในกรุงเทพฯนี่อยู่หม่องไหนนี่ ก็สิเบิ่งเบิดซุหม่องแต่ละมื้ออยู่หั่น
แล้ว
ติดตามเบิ่งว่าไปหั่นไปนี่ โอ้ย ให้ว่าคนนี่
ที่เว้านี่บ่ได้ไปหน้าเวทีเด้ค่ะ แต่ว่า
บ่ แต่ว่าบ่ได้เคยเห็นหน้าเวที บ่เคยเห็นโตจริง ก็เห็นแต่อยู่ในคลิป
เพราะว่าไปบ่เป็น
เออ ฮอดวันใหม่ซุมื้อก็ติดตามก็เบิ่งอยู่นำอันวันใหม่เพิ่นก็ลางเทื่อเพิ่นก็ไปถ่ายเอาคือกัน สิกดให้ตลอด คือว่า แต่ว่าหมอนอัน ไอ้ กับอันยายเวอร์ก็ออกหนีแล้วเนาะ ยายเวอร์หนีแล้ว เอาไปใหม่ๆ ยายเวอร์ว่า รับเลยหัวหน้า ถ้าหัวหน้าบ่รับสิไล่หัวหน้าออก
เออ
โอ้ย นี่ล่ะ สิเป็นอันเบิ่งแบบเต็มที่เลย มัก มักอยู่ มักแต่ โอ้ย ไปคักๆ กัน แต่ว่าอยากเห็นอยู่มาใกล้ๆ ก็คิดว่าสิไป แต่ว่า
นี่นะ วันที่ 3 นี่ไปที่ละ
มาจากที่ 3
บ้านกรุงศรี
หนองกรุงศรี
หนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีน่ะ
เออ มันก็ว่า 80 กิโลพุ่นเนาะ มันก็ไกล แต่ว่าคิดว่าบ่อยากไปฟัง
ไปที่ไหน ไปนำกันนี่
บ่อยากไปฟังลำ
บาดเขามาลองคำกูบ่ไปสินะ
อยู่กรุงเทพฯพุ่นเนาะ
อ๋อ
อยู่กสิณอยู่แถวใด
หมอพร
โอ้ย หมอพรเราก็เบิ่งนะ 80 กิโล
แล้วก็ไปกับหมอพร
มันก็ไกล
เติบอยู่ ใกล้คักเลยนั่น
ใกล้คักอีหลีเด้ ไปหลังเวทีแม่นบ่
ได้จับได้กอดพร้อม
เออ เห็นหมด เห็นหมดพู้นแล้ว
ไปกับหมอพรไป
ยายหน่อยก็
เออ
ฮู้จักฮอดยายหน่อยพ่อเอก
น่ะไป
โอ้ย เห็น
ไปจับ
เห็นหมด เห็นคักเห็นแน่อยู่อะ
เออ
เจ้าไปบ้านยาม
เจ้าเห็นแต่
ยามเป็นงานเป็นอันบุญกฐินจังซี่ก็เห็นไปนอนอยู่บ้านละ
ออกมาซองอีกแล้ว อีก 2 นาที อีก 2 นาที
โอ้ย ผู้ใดขายที่ขายทางจังซี่แม่นบ่คง เขาเจ้าก็สิว่า ขอบนว่าถ้าให้ขายได้นี่ก็สิพวงมาลัยแม่นบ่ เขาเจ้าขายได้ผู้ลางคนเป็นแสนก็มี
โอ้
20,000 30,000 ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิบนนะ เขาเจ้าก็สิไปแล้วเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดพวงมาลัยให้
อันเนี้ย
เขาเจ้าก็ เออ
แต่ว่าติดตามเขา
ติดตามคักเนาะ
ติดตามตั้งแต่ที่แรก
วันนี้มันก็ว่าเงินอะไร
ตั้งแต่ที่แรกเลยให้ว่า นอนอยู่ฮ่มบักม่วงบ่เฮ็ดหยัง
นอนเบิ่งอย่างเดียว
นอนเบิ่งเฮ็ดแล้วก็ เออ มาเมื่อยก็มานอนเบิ่ง เบิ่งมื้อบ่ได้เบิ่งบ่มีว่าซั่นเข้าไป
ป๊าด เบิ่งเบิดซุคนบัดนี้
เอา แต่ของเจ้าไปเล่นอัน เฮ็ดคอนเทนต์นำข้างมันทางกับ ขึ้นต้นไม้ต้นอะไร
โอ้ ตาย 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 เห็นไหมแบบนี้
เอา เจ้าลงก็ต้องเบิ่งเนาะ ถ้าที่นี่ก็แชร์ให้ยายสุบรรณ
เออ
ให้พ่อใหญ่เอก
เออ
แชร์ให้เบิ่ง ย่านเราบ่เบิ่ง
ย่านเราบ่เบิ่ง
เออ ได้แชร์ให้มัน
ป๊าด เราคือเก่งเนาะ
แชร์ให้เบิดทุกคน
ไป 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 เดี๋ยวมันสิจม เดี๋ยวไปว่าไป
เอา ถามเจ้า ถามค่อยรอดว่า
เออ
อันคลิปของอุ๋งอิ๋งถามเลย
เจอ FC ตัวจริงนะครับ ไปครับ พี่น้องครับ เดินทางไปทำบุญต่อ พาพี่น้องเพิ่นไปไหว้พระนะครับ อันนี้คือป้าแท้ๆของผมนะครับ FC ตัวจริงครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ที่นี่ที่กาฬสินธุ์นะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม อยู่ดีมีแฮง โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ